สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกบัวแบบง่ายๆนะคะ ป้าศรีไม่มีตัวอย่างให้ดูค่ะ เดี๋ยวป้าศรีพับไปเลยค่ะ ก็ตัดริบบิ้นสีเหลืองนี้ที่ความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองข้างให้ต่างกัน 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เวลาทำเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ จำนวน 4 เส้นค่ะก็มีเป็นกลีบบัวอีก ตัด 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นนะคะ แล้วก็เริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 นำมาคล้องปลายเส้นที่ 3 แบบนี้ค่ะ เราก็ได้มา 4 คู่แบบนี้ค่ะ จากนั้น เราก็จะทำเป็นฐาน 8 เส้นโดยหยิบ เส้นด้านบนพาดเฉียงไปค่ะ เส้นด้านบนของแต่ละคู่เลยนะคะ นี้เส้นสุดท้ายก็สอดล็อกไว้ค่ะ แล้วก็กดให้แน่นๆให้เป็นรอยเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 2 พาดทับ เส้นที่ 3 พาดทับ เส้นที่ 4 พาดทับ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ ก็จะเหลือ 3 เส้นด้านบนเส้นด้านล่างหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการสอดเข้าไปค่ะ เส้นล่างของเส้นบนนี้นะคะ สอดเข้าทางช่องที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 2 ค่ะ สอดเข้าช่องที่ 1 โผล่ช่องที่ 2 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 3 สอดเข้าช่องที่ 1 โผล่ช่องที่ 3 ค่ะ จากนั้นก็รวบมาให้กระชับนะคะ แล้วก็จะดึง ค่อยๆดึงให้เข้ากระชับค่ะ อันนี้ป้าศรีก็ทำเป็นริบบิ้นเนื้อทรายทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงไปค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ขั้นตอนต่อไป ป้าศรีก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมด 5 เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นด้านล่างหมดแล้วนะคะ เหลือแต่เส้นบน4เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นทางขวาสุดค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่1ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ช่องที่2แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ไปโผล่ช่องที่3แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องที่1ไปโผล่ ช่องที่4แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ ดึงทุกเส้นเลยค่ะ พอกระชับแล้ว จากนั้นเราก็จะ สอดลอดไป3เส้นแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ดึงอีกนิดหน่อยเผื่อยังไม่กระชับ ถ้ากระชับแล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ จากนั้น เราก็จะทำ ขั้นตอนต่อไปเป็นเกสรบัวนะคะ เราก็จะพลิกมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ระวังค่ะ เราพลิกมาเขาจะต้องเป็นเส้นตรงกันกับเส้นล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เขาบี้ไปเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ สอดในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ดึงมาค่ะ เส้นต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ ให้เป็นแนวตรงกันกับเส้นนี้นะคะ กดให้บี้ไปเลยค่ะ พลิกไปทางด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดเข้ามาในช่องถัดไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาเราก็จะสอดลอดไป3ช่องเหมือนเดิมค่ะ เหมือนขั้นตอนที่แล้วค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดครบแล้วเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะหยิบเส้นสีขาวค่ะ สอดลอดมา3เส้นแบบนี้ค่ะ 3ช่อง ก็เหลือปลายไว้นิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ เราก็จะสอดเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยค่ะ ป้าศรีตัดมาเกิน 3 4 5 6 ตัดมาเกิน1เส้นไม่เป็นไรค่ะ ไว้ใช้ในดอกอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปด้านหลัง อีก1ครั้งเราก็จะข้าม เส้นนี้ไปนะคะ เราจะไปสอด ในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ทำเส้นต่อไปเลยค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ โค้งกลับไปค่ะ สอดในช่องถัดไปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกแบบนี้นะคะ พลิกเข้ามาหาตัวเรานี่ค่ะ แล้วก็โค้งกลับไปค่ะ แล้วก็ข้ามไปหนึ่งช่อง ก็จะสอดในช่องนี้นะคะ เราข้ามช่องนี้มาหนึ่งช่อง ช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาสอดช่องนี้ เดี๋ยวเราก็จะข้ามช่องนี้ค่ะ แล้วก็หยิบพลิกมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ข้ามช่องนี้ไปก็สอดในช่องถัดไปค่ะ ข้ามหนึ่งช่องสอดค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พลิกมาหาตัวเราค่ะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้ามไปหนึ่งช่องอยู่แล้วช่องนี้ สอดในช่องถัดไปเลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พลิกมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ โค้งกลับไปค่ะ ข้ามไปหนึ่งช่องคือช่องนี้ก็มาสอดช่องนี้ค่ะ ก็จะมองไม่เห็นเส้นเขาบังกันอยู่ แต่เวลาทำจริงๆนี่เราจะเห็นชัดเจนว่าข้ามหนึ่งช่อง สอดช่องต่อไป เส้นต่อมาค่ะ พลิกมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ โค้งกลับไปค่ะ ก็จะสอดในช่องถัดไปค่ะ หมดแล้วค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะดึงให้เขากระชับนะคะ เพราะเราจะมีขั้นตอนต่อไปอีกค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดมาค่ะ ก็นิ้วโป้งทางซ้าย กด ลงไปค่ะ ก็ค่อยๆจัดค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ต่อมาค่ะ พลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะจัดกลีบไปด้วยค่ะ ดึงไว้พอประมาณก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดอีกทีค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดลงไป แบบนี้ค่ะ ก็ดึงมาไว้หลวมๆไปก่อนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะสอดไปค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดไปค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับพลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้ง สอดในช่องถัดไปเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดไปเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดก่อนค่ะ อันนี้หลวมๆอยู่ค่ะ ค่อยๆดึงไปค่ะ ก็ดูให้กลีบก็เท่ากันค่ะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำอีกขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปในช่องที่เราสอดมาเมื่อกี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ดึง ช่องเดิมที่เราสอดออกมากลีบแถวเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็สอดขึ้นไปค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นค่ะ เราสอดเข้าไปแล้วก็เราก็นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ดึง เพื่อไม่ให้กลีบเขาขยับค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาดูค่ะ ถ้าใครจะทำแค่ขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยค่ะ แต่ป้าศรีตัดไว้เผื่อทำอีกขั้นตอนนึง เราก็จะทำกลีบเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีทำให้ดูใหม่นะคะ เมื่อกี้ขั้นตอนเมื่อกี้เราจะพลิกมาทางนี้แล้วก็พลิกแบบนี้ แต่อันนี้เราจะพลิกไปทางนี้ไปด้านหลังค่ะ แล้วก็โค้งมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็สอดระหว่างช่อง ใต้กลีบเมื่อกี้กับเหนือช่องเส้นนี้ค่ะ ก็จะสอดออกมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง เดี๋ยวไว้หลวมๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง สอดตรงนี้นะคะ พลิกไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ สอดในระหว่างตรงนี้ค่ะ เป็นริบบิ้นเนื้อทรายก็จะสอดไม่ยากค่ะ ก็จะโผล่ออกมาง่ายๆค่ะ พลิก ไปแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องนี้ค่ะ เป็นกลีบที่ง่ายๆค่ะ ไม่ซับซ้อนค่ะ ง่ายและก็สวยค่ะ ริบบิ้นเขาจะฉีกง่ายค่ะ สะดุดนิดนึงฉีกแล้ว พลิกไปค่ะ นี่ค่ะ พลิกไปค่ะ พลิกมาอีกหนึ่งครั้งก็สอดเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะดึง พลิกมาดูค่ะ จะจัดกลีบให้เขา สวยงามค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ดูว่าเท่ากันแล้ว เราก็สอดเก็บเลยค่ะ มันยาวไปหน่อยป้าศรีก็ ตัดปลายออกค่ะ ให้เหลือ 3 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็มาสอด ขึ้นไปค่ะ ในช่องข้างบนนี้ค่ะ ก็สอดเก็บไปทุกช่องเลยค่ะ ถ้าเขายาวไปเราก็เล็มออก เหมือนป้าศรีตัดยาวไปค่ะ ไปแล้วเขาไปติด มีอีกรอบนึงค่ะ ก่อนตัดเราพลิกขึ้นไปวัดดูก่อนก็ได้ค่ะ ประมาณไหน อยู่ที่3เซนติเมตรนะคะ พอดีของป้าศรีน่าจะยาวกว่า3นี่นะคะ อันนี้เขาพอดีแล้วค่ะ เราก็ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ดอกบัวแบบง่ายๆค่ะ ดอกบัวบานแบบง่ายๆนะคะ สวยงามน่ารักค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ